สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะพามาดู ตัว Bullet สองร้อย นะครับ ใหม่นะครับ เป็น Gen สอง Gen สอง ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ Black เลยนะครับ สีดำทั้งคันเลย เดี๋ยวไปดูว่า Gen สองมันมีอะไรปรับเปลี่ยนมาบ้างนะครับ
Bullet สองร้อย ตัว Gen สองเนี่ยครับก็มีการปรับเปลี่ยนด้านหน้ามานะครับด้านหน้าจะขยายฐานล้อมาครับขยายฐานล้อเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับเพื่อให้มีการทรงตัวที่ดีขึ้นนะครับ กระจังหน้ายังเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ oil cooler ด้านใน ขนาดใหญ่นะครับเราเป็นเจ้าแรกที่ ติดตั้ง oil cooler เพิ่มนะครับ สปอตไลท์นะครับยังให้เหมือนเดิมนะครับ ตัวระบบเบรกนะครับปรับเปลี่ยนมาใหม่ นะครับ เป็น combine brake คือสามารถเบรกทั้งซ้ายและขวาได้หมดเลยนะครับ มิติการเลี้ยวนะครับเราปรับเปลี่ยนวงเลี้ยวให้ใหม่นะครับทำให้วงเลี้ยวเนี่ยมีวงเลี้ยวที่ แคบลง แคบลงแบบเห็นได้ชัดนะครับมาดูเบาะด้านหลังนะครับเบาะหน้าเบาะหลังเนี่ยก็คือดีไซน์ใหม่ นะครับนะฮะ เล่นระดับนะครับแล้วก็ ดีไซน์ของเนื้อผ้าเบาะจะเปลี่ยนใหม่ข้างบนเนี่ยจะเป็นดีไซน์ที่เป็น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 ปุ่มปุ่มสำหรับยึดกับกับกางเกงนะครับกับผ้านะครับ นะฮะทำให้คนขับนั่งสบายขึ้นแล้วก็คนนั่งมีระดับที่สูงขึ้นทำให้มุมมองเปลี่ยนไปนะครับ ตัวมือจับนะครับพนักพิงยังเหมือนเดิมนะครับตัวกันชนนะครับ หรือเรียกว่า side rail นะครับรอบคันเหมือนเดิมนะครับวินหน้าติดตั้งให้ จากโรงงานนะครับ สองพัน ปอนด์นะครับดึงได้สบายๆนะครับการ์ด protection ทั้งหมดให้หมดเลยนะครับทั้งแฮนด์ทั้งหน้าหน้า การเรือนไม้นะครับให้หมดนะครับกระจกดีไซน์ใหม่นะครับ หรูขึ้นสวยขึ้นนะครับมุมมองดีขึ้นนะครับ ตัวปลั๊ก ชาร์จนะครับให้สองแบบเลยทั้ง Type C แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับติดตั้ง ฝังอยู่ในตัวไฟหน้าเลยนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับสำหรับ Gen ทู ตัวนี้ ทั้งหน้าหลังเลยครับ นี่ครับไฟเลี้ยวจะวิ่งอยู่ข้างในครับ นะครับ ด้านล่างนะครับคาลิเปอร์ ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็มีชุดลากหัวบอลเหมือนกันนะครับเพิ่มชุดกันโคลน ตัวกัน กระเด็นของโซ่นะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นเหล็ก ขนาด ประมาณสี่มิลนะครับกันนะฮะ ตัวนี้ก็เสริมเพิ่มขึ้นมานะครับ กระทะล้อนะครับขอบสิบสองนะครับมาตรฐาน Bullet นะครับแต่สูงขอบสิบสองยางยี่สิบห้านิ้วนะครับล้อแม็ก เปลี่ยนลายมาเปลี่ยนลายมาใหม่นะครับเป็นลายใหม่นะครับทั้งหน้าและหลัง เครื่องยนต์นะครับเป็นสูบตั้งของลอนซินนะครับ ซี ซี นะครับ ซี ซี อันนี้ ซี ซี จริงนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซี ซี นะครับ ไม่มีโกง ซี ซี นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซี ซี นะครับ เกียร์มือนะครับ เกียร์อยู่ด้านบนนะครับ เกียร์มือ ซี ซี เน้นเลยนะครับ เราไม่มีโกง ซี ซี นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซี ซี นะครับ สาม สอง หนึ่ง ครับ ก็ได้ชมตัว Bullet Gen ทู นะครับ ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงก็ พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับตัว Bullet นะครับ ราคายังเหมือนเดิมนะครับ เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ มีตอนนี้มีสี ดำนะครับ เป็นสีใหม่ แล้วก็สีเทาแลมโบ แล้วก็สีแดงเฟอร์รารี่นะครับส่วนลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ที่ทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ที่คอมเมนต์เลยครับ แล้วก็ เข้ามาทดลองขับได้นะครับ มีรถให้ทดลองขับนะครับ